ฮะ บ่มีลูกในท้องนี่ก็ตบตี โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ตอนนี้ก็ถือว่า <coughs> ตัดขาดกันยากเรียบร้อยแล้ว โอ้ แต่ลูกผู้ใหญ่ได้ใช่เอ้ย
ผัวคนก่อนพุ่น ก็แบบเดียวกันนี่ล่ะ
แบบเดียวกัน
โดย
โอ้พี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นใจเอ้ยเพิ่นอยู่ ถือว่ามีตบตีถือแบบมีลูกคาท้องนี่ก็ แบบร่างแกกันเลยแบบนี้ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคน FC ทุกท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ๋ยโดยพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ก็อยู่ที่ บ้านพินใต้เนาะพี่น้องเนาะเมืองอุทุมพรเฮานี่แหละพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็พบพ้อกันก็โอ้ยครึมๆพี่น้องเอ๋ยคือฝนสิตกนี่เนาะโดยเอาโอเคมื้อนี้ก็มานำกันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับบ่แสนเพิ่น กับบ่เผยก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อหรอกพี่น้องเอ๋ยว่าบ้านพินใต้ว่าซั่นเนาะก็ถือว่า ในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อแรกนะพี่น้องเอ้ย โดยก็มาหาทางอีกครอบครัวหนึงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจังใดก็บ่เผยก็ยังบ่ฮู้เทื่อพี่น้องเอ้ย ได้ยินทางบ่แสนเพิ่นว่าเป็นเคสของทางสาวไลเนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่แสนเพิ่น สิมีหยังมาให้มื้อนี้ ฮะพี่น้องเอ้ยพาพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องว่าเพิ่น มีหยังแน่ไรหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะครอบครัวเพิ่น ขาดเขินแนวใด เป็นจังใดอยู่จังใดเนาะพี่น้องเนาะไปสาพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันเลย โดยเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า มาฮอดหน้าเฮือนหน้าซ่านเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ คือซีเมนต์หลังนี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ โดย เข้ามาทางนี่ก็ถาม เขาเจ้าหลายคนเติบพี่น้องเอ้ย หลายซอยโพดเนาะพี่น้องเอ้ย ปาด จักหลังหลายเลยเฮือนเพิ่นบัดหลังตัวนี้บ่คือหลังตัวนี้เนาะ คือสิแม่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นนั่งท่าอยู่ ขออนุญาตเด้อ คันไดเฮือนบ่นี่ย่านได้ข่อย
ระวัง ระวังแขวออก
มันร้อนได้พี่น้องเอ้ยผู้
ร้อนแล้ว
เบิ่งพี่น้องเอ้ยต้องโยกกันรถได้บ่กล้าเหยียบเด้เนาะพี่น้อง โดยสบายดีเด้อ ซื้อได้ไดน้อนี่
คือผิด
สาพิษเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตติดไมค์เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย น้อยบ่ได้ยินเสียงเพิ่นได้เนาะ <laughs> สาวพิษเนาะ
โดย
อายุจักปีแหละ
29
29 ปี
โดย
โอ้โดย มีครอบครัวครอบหยังแล้วบ่
ก็เคยมี
เคยมี
โดย
เอาปัจจุบันทุกมื้อนี่บ่มีบ่
บ่
อ๋อตอนนี้คือ ยังบ่มี
เพราะว่าหากันเลิกกันหว่าง5 เดือนนี่เพราะว่าเพิ่นบ่เบิ่งบ่แยงหั้นนะแบบเวลาเราออกลูกมาแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดอิหยัง
ผู้ผัวหั่นบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่าตอนนี้ก็ยังโสดอยู่
โดยเพราะว่าเป็นแม่ลูกอ่อนมากะ เพิ่นบ่ครัวหั้นนะแบบว่าลูกน้อยๆเพิ่นก็บ่เอาเฮาเฮ็ดหยังเพิ่นก็บ่เบิ่งบ่ช่วย
โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คืออันนี้ก็เฮือนชานเจ้าแล้ววะ
อันนี้เฮือนพ่อเฮือนแม่
เฮือนพ่อเฮือนแม่
โดย
โอ้แต่เฮือน
ส่วนหลังนั่นก็เฮ็ดนำกันกับ น้อง
กับน้อง
โดย
โอ้แต่พอเฮือนของเจ้าเองยังบ่มี
ยัง
แต่คืออยู่ร่วมกันไปก่อน
โดย
โดย แบบลูกเต้าได้ใหญ่เบิดได้บ่
ลูก ผู้ใหญ่ผู้หนึ่งผู้น้อยผู้หนึ่งโดย
ผู้ใหญ่ผู้หนึง อ๋อมีลูกสอง
ผู้น้อยนี่หากะ5 เดือน
ได้ลูกสองคนแล้ว
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย หากให้หาเดือน
โดย
อ๋อที่ว่าผู้ได้ลูกผู้ นี่บ่เพิ่นบ่เบิ่งบ่แยงนะ
โดย
เอ
แบบ
อ
เพิ่นกินเหล้ากินเพิ่นไปตามนั่นนะ
โดย ก็บ่อยากแบบ <coughs> พูดแบบ
บ่อยากเว้ามาก
บ่อยากเว้ามาพี่น้องเพิ่นน่ะเนาะ
<laughs> แม่นเพราะว่าคือแบบหลายคลิปเนาะเวลา
เอ อ
เพิ่นถามมากะมันก็แบบ อดบ่ได้หั้นนะ
อ๋อโดย เพิ่นเป็นคนในบ้านนี่บ่
บ่คนอยู่สาละวัน
สารวัตร
โดย
โดย เพิ่นก็มา อยู่นำเจ้าพี่บ่คือแบบใด
ก็ปกติเพิ่นก็ มานี่แหละแต่ว่าหม้องนี้มันบ่มีหม้องหา แบบว่าแบบบ้านเพิ่นมีหม้องหาแน่เลยไปอยู่นำเพิ่น
อ๋อ อ๋อคือทางเจ้านี่ไปอยู่นำเพิ่นพุ่น
โดย
แล้วก็เลิกลากันก็เลิกกันอยู่พุ่นบ่ คือว่าเลิกอยู่พี่
ก็ เลิกกันแล้วก็มานี้ แล้วก็
อ๋อ
เพิ่นก็จีกก็โทรหากันนี่นะแบบให้พ่อบ้านโทรแล้วก็ คุยกับพี่กับน้องเพิ่นว่า
อ๋อแ
จีกไป
บบบ่ได้มาโอ้มาล้มมาทางนี้หรือว่ามีแต่
บ่เพิ่นบ่มาเพิ่นบ่มา
เพิ่นบ่มา
โดย
อ๋อมีแต่
เพราะว่าตอนนั้นเพิ่น ติดผู้สาวนะ
ติดผู้สาว
โดย
โอ
แบ้บน้องมาแล้วเพิ่นก็เอาลงเอาผู้สาวนะลง
พี่น้องเอ้ย
story
บ่
โดยแล้วน้องก็บ่ได้คิดดอกเพราะว่าเพิ่นก็กินมาเด้
อืม โอ้โดย
อย่าอยู่นำกันก็มีแต่ตบตีกัน
อ่า มีการตบตีกันอีก
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตีน้องตั้งแต่ ถือผ้าพุ่นเด้
แต่ถือพา ว่ามีลูกในท้องนี่ก็ตบตี โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ตอนนี้ก็ถือว่า <coughs> ตัดขาดกันยากเรียบร้อยแล้ว โอ้ แต่ลูกผู้ใหญ่ได้ใช่เอื้อย
ผัวคนก่อนพุ่น ก็แบบเดียวกันนี่แหละ
แบบเดียวกัน
โดย
โอ้พี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นใจเอื้อยเพิ่นอยู่ ถือว่ามีตบตีถือแบบมีลูกคาทอกคาทองนี่ก็ แบบร่างแกกันเลยแบบเพิ่นอยากให้มาเนาะ
อืม
ไปเฮ็ดงานตั้งแต่ก่อนที่มาไปอยู่นำเพิ่นน่ะ
ก็ก่อนสิเห็นกันก็อยู่กรุงเทพพู้นแหละ
อ๋อเอื้อยไปกรุงเทพบ่
โดย ก็อยู่กรุงเทพก็อยู่นำกันได้ปีหนึ่งบ่ได้จังได้มา
อ๋อ ได้ปีหนึ่ง
โดย
แต่ว่ามีลูกมีเต้านี่มาไล่อยู่บ้านเฮานี่บ่
โดย
อ๋อโดย พี่น้องเอ้ยเนาะก็เรื่องราวเพิ่นก็คือไปกันบ่ไล่นี่แหละพี่น้องเนาะ
ก็อยู่พุ่นก็ปีหนึ่งเนาะแล้วก็มาอยู่นำบ้านเพิ่นน่ะก็3 ปีปลาย
อ๋อ แต่ว่าทั้ง เอื้อยกับผู้เพิ่นน่ะเลิกกันนี่ลูกยังบ่ทันได้ออกบ่
ออกแล้ว
ออกแล้ว
โดย
อ๋อออกแล้ว
ออกแล้วก็เมื่ออยู่พุ่นแต่ลูกยังน้อยๆแล้วก็เอาเมื่อเพราะว่าเพิ่นว่าเออมันบ่มีผู้เฮ็ดผู้อัน ซอย
โอ
ก็เลยอุ้มลูก้เมื่อ
โดย
บัดเมื่อแล้วเพิ่นก็บ่เฮ็ดมีแต่ว่าเออให้เฮาเบิ่งอิหยังทุกอย่างเฮ็ดทุกอย่างจักลูกจักเวียกหั้นนะ
จักลูกจักเวียกแน่
โดย
เพิ่นน่ะมีแต่ไปลิ้น
ไปลิ้นอ้างแต่ว่าสิไปเฮ็ดเวียก
อ๋ออ้างแต่เฮ็ดเวียก แบบเงินค้ำเพิ่นก็บ่ให้เวียกเฮ็ดหยังก็ได้มาอยู่บ่
ได้ก็ เอามาให้แล้วก็ขอไปซื้อคือเก่า
ขอไปคือเก่า
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็คือเอามาอยู่นำครอบครัวพ่อแม่เฮาแล้ว
แม่น
อ๋อถือว่า ตัดขาดกันอย่างแบบใบตอมต่างกันสีไปแล้ว
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ให้ทั้งแบบลูกเจ้าได้อยากบ่ได้อยู่ร่วมกันบ่
บ่
ทั้งน้องเพิ่นน่ะ
ไอ้ลูกสาวอยู่นำแม่ตอนนี้อยู่นา
อยู่นะ
โดยเพราะว่า
อ๋อ
เกี่ยวข้าวเด้
เกี่ยวข้าวแล้วบ่
เกี่ยวแล้ว
โดย
น้องเขามาเอา
เพิ่นอยู่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
น้ำ
ไกลบ่นากะ
บ่ได้เฮ็ดนาตีนบ้านเฮ็ดนาเพิ่น
เฮ็ดนาเพิ่น
โดย
เอาเจ้าบ่มีนาบ่ซะ
มีอยู่มันก็ดำ10 20ไร่ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดก็เลยปะให้น้าไผเพิ่นเฮ็ด
บ่ได้ไปเฮ็ด อ๋อผู้ใกล้หั้น
โดย
เจ้าก็เลยมาเฮ็ดนาเพิ่นอยู่ใกล้นี้
มาเฮ็ดโดย
อ๋อโดยได้ตายบ่ปิดแต่ละเทื่อ
70-80นี่ล่ะ
70-80
โดยก็หักค่านาแหน่ค่าปุ๋ยแหน่ก็ค่ายืมแหน่
หายืมพร้อม อ๋อ
<laughs> ยืมแบบยืมพี่ยืมน้องกินผู้ละสอบสองสอบนี่ล่ะ
เอ้าอยู่ นำการครอบครัวที่บ่กุ้มกินบ่ข้าว
บ่ได้มันหลายคนเก้าคน
เก้าคนพุ่นน่ะ
โดยก็มีแต่ผู้น้อยๆ
อยู่นำกันนี่ อ๋อ
ผู้ใหญ่ก็ เรียนเดะซะ
โดย อันนั้นก็คือเป็น เฮือนน้องบ่เว้ากินนำกัน
เฮือนเฮ็ดนำกัน
เพิ่นก็มีครอบครัวของเพิ่นแล้วบ่
แม่นเพิ่นก็มีครอบครัว มันก็เลยแบบ
อ๋อโดยโดย
ขาดเคินคำว่าเพิ่นเป็นสาวนี่ก็สิได้เงินแหน่เนาะ อันนี้เพิ่นแบบ2-3เดือนฝากมาให้เทื่อ2,000
อ๋อ
3,000 อิหยัง
อ๋อคือตอนนี้เพิ่นน่ะยังอยู่ไทยอยู่
แม่น
ก็คือมีแต่เจ้าแล้วก็กับน้องกับลูก
โดยกับพ่อแม่
พ่อแม่ได้บ่ได้อยู่กันบ่
พ่อแม่ก็อยู่นำกันนี่แหละ
อยู่ร่วมกัน
เออ
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนเพิ่นก็คือ เคยไปไทยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดงานหยังอะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
โดย
อ๋อแต่ก่อนว่าเพิ่นเป็นผู้สาวได้เงินอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นมีครอบมีครัวของเพิ่นแล้ว
โดย แม่น
อ๋อโดยโดย
คือว่ามีครอบมีครัวแล้วก็สิโอนมันก็ยากแน่เนาะ
แม่น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้จักเพิ่นไล่หยังได้พี่น้องเลยเนาะคือมาหลายอย่างแท้อันนี้
มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาเซอร์ไพรส์
เออ บ่อ๋อสะใภ้เป็นหยังบาดนี่แม่นว่าโทรศัพท์บ่
เป็นโทรศัพท์โดย
เอ
เป็นโทรศัพท์
อทางผู้ใดเอื้อยนี่
ฮะ
ทางผู้ใดเนาะผู้ใหญ่เพิ่นนี่เนาะ
เพิ่นบ่ฮู้แล้วเพิ่นบ่ได้ออกนามเนาะ
อ่า บ่ฮู้บ่
โดย
เออเป็นอะไรคือว่าเพิ่นซื้อโทรศัพท์มาให้บ่มีโทรศัพท์บ่เจ้าน่ะ
บ่
อ้าว
มันเสียเด้มันตาย
มันตาย
โดย
โอ้เลยบ่มีโทรศัพท์ใช้
มันอยู่หลายปีแล้วมันตายแล้วบัดนี้มันบ่มีใช้
อืม คุมื้อนี้บ่ได้มีบ่
บ่มีแต่ของ
อ๋อ
แม่ ของแม่ก็สิคุยบ่ได้แหล้ว
โดยโดย คุยบ่ได้
<laughs> คุยบ่ได้
เออแต่มื้อนี้ก็คือทาง บ่าวแสนเพิ่นบ่ เอ
โดย
อ บ่ได้คิดบ่ได้ฝันเลยว่าสิได้โทรศัพท์ใหม่เนาะ
บ่คิดบ่ฝัน
เออโดยโดยพี่น้องเนาะดีมุกดีใจนำเอื้อยเพิ่น
บ่คิดว่าสิมีแบบผู้
อืม
ใจดีนะ
แบบตื่นเต้นแน่เนาะ
โดย
เพิ่นแบบมีการ ให้รุ่นในเมื่อกี้นี่พี่น้องเลยเนาะ เออโดยโดย เออ แบบมีแบบผู้ใดมาเข้ามาอยู่บ่
ก็มีมาถ่ายทำธรรมดาหั้นนะก็เลยแบบว่าพอเพิ่นมาก็เลยบ่คิดว่าเพิ่นสิมาแบบเซอร์ไพรส์แบบนี้
อ๋อ เออบ่ฮู้ตัวเลยว่าบ่ฮู้ว่าแบบทาง พี่น้องสิมา
บ่
อ๋อเบิ่งแบบ บ่เคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เคยเข้ามาหาบ่เคยเห็นครับ
บ่เคยเห็นเพิ่นเลยเด้เพราะว่าแบบอยู่ๆแบบมาเซอร์ไพรส์บาดเดียวหั้นนะ
แม่น
ก็บ่จักสิเฮ็ดแนวใด
โดยพี่น้องเนาะก็บ่ได้เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะก็ไกลไปไกลมาอยู่เนาะ บ่ได้เข้ามาทางนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่คือเพิ่นนี่ยัง <coughs> เป็นแม่ฮ้างเนาะลูกสองคน
โดย
อ๋อโดยโดย หากับใหม่ๆเลยบ่ ได้3 เดือน
สิ5 เดือน
5 เดือนที่ว่าเลิกลากันไปเนาะ
โดย โดย5 เดือน
อ๋อโดยโดย ดีใจนำพี่น้องเนาะทำว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่น สดซอยเข้ามาพี่น้องเอ้ย ได้โทรศัพท์ใหม่ มีหยังนำแหน่อันนี้
ลำโพง
ลำโพงโอ้ยคักแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเกี่ยวข้าวนี่ เปิดพังไปนำพี่น้องเอ้ย เออเท่าไหร่เนาะโทรศัพท์เพิ่นนี่เนาะ
เพิ่นว่า 2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
โดย
โดยโดย
ก็มีส่วนลดเพิ่นว่าคำว่าบ่มีส่วนลดก็3 ล้าน
เอ อ โดยโดยดีใจนำพี่น้องมีของแจกของแถมเนาะ
โดย
ที่ว่าทางโทรศัพท์ สุกหลายได้บ่เข้าอยู่นะ
มันสุกเป็นยอม แบบได้ยอมเกี่ยว
ยอมเกี่ยว
โดย
โอ้โดยโดย เฮ็ดนาบัด บ่จัก ค่าปุ๋ยแน่เพิ่นว่า
โดย
แล้วก็ยืมหมู่แน่
ยืมพี่ยืมน้องนี่แหละ
มันคือแบบมันสิได้เท่าไหร่บาทนี่
ได้เท่าใดก็
ได้เท่าไหร่
คอยไปนี่แหละเนาะคำว่าบ่พอก็ได้ยืมแต่ละปีนี่แหละ
ได้เท่าไหร่ก็กินไปแล้วเนาะ มันเบิดแล้วก็ยืมอีก
โดย
เฮ็ดนาปีหน้าก็ใช้คือเก่าอีก
<laughs>
ปาเตอพี่น้องเอ้ย
เพราะส่วนหลายก็สิได้ยืมแต่ช่วงแบบกำลังแบบเขากำลังเริ่มม่านหั้นนะ
โอ้ในช่วงที่ว่าเขากำลังเริ่มออกเนาะ
โดย
คือเบิดตอนน่ะ
หมด
แล้วไปหาซื้อหาหยังบ่
ซื้ออยู่เด้
อ๋อ
แบบว่าหมดเงินซื้อเลยกะคือว่าอะไรคำว่าน้องฝากเงินมากก็พอได้แต่ซื้อเขา
แบบนี้เฮาละลายคนแบบนี้น่ะแบบ แต่ตอนซื้อนั้น
สอง สองสอบและต่อเดือน
เดือนหนึ่งหั่นบ่
โดย
สองสอบ
โดย
สองสอบข้าวสารพี่น้องเอ้ย โดยโดย คือไปยืมเขาเนี่ยไปยืมแบบนำญาติพี่น้องบ่คือไปยืมนำ
โดยยืมนำพี่น้องนี่ล่ะ
ญาติพี่น้องบ่
โดย บางเทื่อเพิ่นก็ ให้บางเทื่อเพิ่นก็บ่ให้แน่หั้นแหละ
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ซื้อเอาคือว่าแล้วเนาะพี่น้อง
โดย
ซื้อกับแพงอยู่เด้เดี๋ยวนี้เนาะ
บางเทื่อแบบบ่มีเงินอีหลีหมดข้าวก็พี่ยืมพี่ยืมน้องบ่ได้ก็แบบ ไป เซ็นไว้หั้นแหละในคกสี
เซ็น
โดยก็อาศัยแบบ
เพิ่นให้เซ็นอยู่บ่ล่ะ
เซ็นเพิ่นก็ให้เซ็นอยู่
ให้เซ็นอยู่เนาะโอ
<laughs> ก็บอกเพิ่น้สิ้นเดือน
สิ้นเดือน อ๋อโดยโดยคือเจ้าลูกสองคนน่ะใหญ่จักปีแล้วผู้ใหญ่น่ะ
ผู้ใหญ่9 ปี
เข้าโรงเรียนแล้วบ่
โดยเข้าห้องป.4
ป.4
โดย
แล้วผู้น้อยเด้
ผู้น้อย5 เดือน <laughs> ยังกินนมอยู่
ยังกินนมอยู่
โดย
อ๋อกินนมเจ้าเองบ่
บ่กินนมเล็กตัวเย็น
เด็กตัวเย็น
โดย
แบบใดเด้เนาะพี่น้องบ่จักเด้เนาะ <laughs> บ่คือแบบว่าง่ายก็บ่ได้กินนมแม่เนาะพี่น้องเนาะซื้อนมเพิ่นให้กิน
โดย เอาออก2 เดือน เพราะว่าแต่โดย
อ๋อ
แบบว่าอาศัยแบบไปเฮ็ดเวียกนำเด้ค่ะว่า
ไปเฮ็ดเวียกหยังอะน่ะ
ไปหยัดเตา เตาประหยัด
เฮ็ดเตา
โดยเตาดังถ่านนี่
อ๋อเฮ็ดอยู่ไส
มงทางไปบ้านโนนยางนี่
อ๋อทางไปหั่นบ่เอาแคมทางอะเนาะ
โดย แม่น
เพิ่นให้แบบใดอะนะ
หน่วยหนึ่ง2,500
หน่วยหนึ่ง2,500
โดย
2,500สองหน่วยก็5,000แม่นบ่5,000กีบ
โดย
โอ้ แล้วแบบเฮาไปมื้อหนึงนี่ได้จักหน่วยบัดนี้
ก็แล้วแต่อันนี้ไปสองคนได้เฮ็ดสองคน
สองคน
โดย ก็
ว่าง่ายๆก็คือ
50มื้อหนึ่ง 50 60แต่ว่ายังบ่ได้สำเร็จเด้
มื้อหนึง 50 60 พัน โอ้
ยังบ่ได้ติดลิ้น
โดยโดย
เขาว่ามีแต่ญาติกับแรด ภายใน50 60 มื้อที่สองมาจังได้สำเร็จเป็นหน่วย
โดยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า <coughs> ทั้ง เอื้อยเพิ่นบ่ธรรมดาได้เฮ็ดเตาก็เป็นนะพี่น้องเนาะ ว่าง่ายเฮ็ดเตาแจกไปทุกบ้านเด้ออย่างนี้ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเตาหน้าบ่าวเผยก็จะว่าแม่นของเพิ่นบ่จัก
กะเจ้าโครงการก็มีแบบว่าโครงการเพิ่นว่าเฮ็ดไว้แล้วก็เพิ่นเอาไปแจกแต่ละบ้านอยู่เด้
โอ้ซั่นบ่
แม่น
โดยคือแบบ คือเฮามาช่วงเกี่ยวข้าวซี้นะเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่
เพิ่นก็โทรนำอยู่
โทรนำอยู่
โดยก็ว่าเบิ่ง้เกี่ยวข้าวแล้วจั่งสิไป
โอ แบบคือเฮาเฮ็ดแบบ ถ้าว่ามีแบบงานเขาหลายจังไปบ่คือแบบว่าไป เพิ่นแบบเป็นคนงานทุกประจำเลยบ่
แบบ ประจำ
ประจำเลย
โดย
เออไปเฮ็ดกับ
เพิ่นก็เร่งหั้นแหละตอนนี้
เฮ็ดกับน้องบ่
เฮ็ดกับน้าไผ
น้าไผ
โดย
อื
น้าไผเพิ่นเฮ็ดแต่โดนแล้ว
พี่น้องเอ้ย โดยโดย
เพิ่นเฮ็ดจนเซียนแล้วเพิ่น
ก็คือหลังนี้ยังไผนอนใช่อยู่
พ่อแม่หั้นแหละแต่ว่าตอนนี้เพิ่นไปนอนอยู่นา
พ่อกับแม่ ก็นอนอยู่นะ
โดย
เออชุมเจ้านอนอยู่เฮือนหลังนั้น
โดย
โอ้ เก่าเลยเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ยังน้อยเพิ่นแหละ เฮือนตัวนี้ค่ะโดย
เฮือนหลังนี้ได้แต่เจ้าน้อยผู้
โดย
โอ้ ถือว่า หาโดนเติบเนาะ เพิ่นไปไทยก็จนมาน่ะพี่น้องยัง
จนได้ 20ปลายปีแล้วเนาะตอนนี้ก็
จน 20ปลายปีเลย <laughs> ใครแต่ว่ามันบ่ฮู้เนาะ
โดย
เนี่ยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้คือทั้ง ลูกผู้น้อยก็อยู่นานำแม่อยู่
โดย
ใกล้5 เดือนบ่บอกกินนี่
5 เดือนกับ1มื้อ
5 เดือนกับ1 มื้อ
1 มื้อมื้อนี้แหละ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย
ผู้หญิงเบิดบ่ลูกเจ้า
บ่ผู้หนึ่งผู้ชายผู้กก
อ๋อหญิงชายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
พี่น้องเนาะก็ดีมุกดีใจนำเพิ่นหลายหลายมื้อนี้ที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ เนาะใจดีใจบุญ ซื้อโทรศัพท์มาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มี ขนมนมเนาะแล้วก็มาม่าเนาะ
โดย
ผู้ที่ว่าอยู่หน้าก็สิดีใจคือกันเด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ที่ แบบว่าบ่ออกเนาะ
เว้าบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย
โดย ว่าบ่คิดว่า
เคยได้ยินว่า โทรศัพท์เจ้านั่นที่ว่าเพิ่นเอาไปเปลี่ยนหยังเพิ่นว่านะ เห็นในคลิปสไลด์
ไปเปลี่ยนกระซ้ำไปแลกกระซ้ำ
ไปแลกกระซ้ำ
โดยกระซ้ำแบบเวียดมานี่นะ
โอ้กระซ้ำขาวๆมันบ่
กระซ้ำ
กระซ้ำเป็น เอามาเป็นเดทกันละมั้งนะวะ
กระซ้ำยางกระซ้ำยางน้อยนี่ดิแบบพอดีมาเขานะ
ยาง โอ้ได้จักอันมาเลย
อันเดียว
โทรศัพท์เครื่องหนึงได้อันเดียว
โดย
ตอนโทรศัพท์น่ะยังใช้ได้อยู่บ่คือในใด
บ่ใส่บ่ได้
ใช้บ่ได้
โดย
ก็เลยเอาไปเปลี่ยนกระซ้ำ
โดยแม่เพิ่นก็เที่ยวเอาไปแปลงแล้วมันแปลงมามันก็เป็นแบบเก่า
10เทื่อแปลง20เทื่อแปลงก็มาคือเก่า
<laughs>
เลยเพิ่น เปลี่ยนกระซ้ำไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
พอได้มาเข้าเพิ่นว่า <laughs> สาเหตุนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ดีใจแฮงตอนนี้พี่น้องเอ้ยเว้าหยังก็บ่ออกแล้วว่าซั่นเนาะ ตื่นเต้นแฮงเนาะเอ้ยเนาะ บ่คิดว่าสิได้เด้พี่น้องเอ้ย
บ่ จักความสิเว้า
บ่จักความสิเว้าเลย
อวยพรให้เพิ่นก็บ่จักความสิอวยพรเนาะ
<laughs> พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจนำดีใจนำพี่น้องเอ้ย ที่ว่า เพิ่น อยากให้ทั้งเอ้ยเพิ่นได้ใช้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็คือสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่ามีเวียกต้องไปอีกหม่องนึงซั่นเนาะจังใดก็ดีมุกดีใจนำเอื้อยเพิ่นหลายๆเด้อเนาะโดยอาจจะได้ขอตัวกลับก่อนเอื้อยเด้อ
เจ้า
โดยอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะโดยเพิ่น
โดย
ยันเพิ่นพาไปเกี่ยวข้าวแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนก็คือสิตกช่ำพี่น้องเอ้ย
โดยก็สิได้คนหั้นแหละยามมื้อแลง
อ๋อคือเราเกี่ยวตอนเช้านี่ตอนแรกว่าคน
แม่นย้านเด้
มันสิแห้งอยู่บ่ซะ
ก็เอามาตากเป็นเม็ดข้าวเอานะ
อ๋อ
แบบย้านขี้ลักแน่ข้าวนึงบ่ดีบ่งามอยู่
อ๋อมีขี้ลักบ่ซะ
อืม
มีเนาะโอ้ลักของเขากันบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยต้อง
โดย
เผาเก็บเผาเกี่ยวเนาะ
โดย
คือตอนนี้ก็กินข้าวไหม้ได้แล้วว่า
ยัง
ยังอยู่
โดย
คือเฮาเกี่ยวมานี่บ่ทัดรอตีบาดเดียวบ่คือปั่นบาดเดียวเลย
เกี่ยวมื้อนั้นให้หนึ่งก็ตากแล้วแต่ว่าพ่อเพิ่นหักเอาไปสี
โอ
ก็สิ้ได้กินมื้อแลงนี่แหละข้าวใหม่
โดย สับพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอเคพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเพิ่น ไปเกี่ยวข้าวก่อนไปคนข้าวอะไรพี่น้องเนาะกับทางลูกเพิ่นก็ให้แล้วไปจักเนาะ จังใดก็สู้ๆเด้อเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะสบายดีเด
โดย โดยส้บายดี
อ โดย พี่น้องเอ้ย ฝนก็สิตกเนาะพี่น้องเนาะก็ขึ้นไปหาทาง เอื้อยเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ดีมกดีใจนำเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเอามาวันนี้บ่เพิ่นก็สิขอตัวกลับก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า ขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นยังท่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะไปติดตามกันใหม่เด้อขอขอบคุญขอบคุณเนาะ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยด้วยดีเสมอมาก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะ ที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปพี่น้องเอ้ยเนาะอย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยคลิปดีๆคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญเผยขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี